กลายเป็นที่ออกกำลังกายเนาะ
เขาวิ่ง
เขาวิ่งใช่
ได้ทั่วไงข้างในนั้น park ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
เป็นต้นไม้ทั้งนั้น มีแต่
เมื่อยก็นั่งพัก
บริเวณนี้แหละที่เป็นมีที่สวยงามดอกไม้อะไรเงี้ย
แต่อย่างอื่นก็เป็น
ข้างในนั้นก็มีถนน
วิ่ง
อ่าฮะ
ออกกำลังกาย
วิ่งออกกำลังกาย มันร่มรื่นดีไง ร่มรื่น
มันกว้างด้วย
กว้างขวาง คนไม่รู้จักทางเดินเข้าไปทางป่านู่นหลงนะ
ใช่ไหม
ข้างหลังนู่นนะ
หาทางออกไม่เจอดิ
หาทางออกไม่เจอนะ คนไม่รู้จักทาง พอเข้าไปนี่มันไม่มีถนนแล้วไง
กว้างกว้างมากเลยเนาะ
อ่าฮะมันไม่มีถนนแล้วไงมันมีแต่ป่าแล้วไง
กว้าง กว้างมากๆ แล้วตอนนี้เขาเขาปิดใช่ไหม
เขาปิดเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าในนั้นนะมันจะมีพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะ
เป็น
เปิดให้คนเข้าไปดูดูอย่างเงี้ยอ่าฮะ
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้มียังมีราชวงศ์อยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
ไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วไปหมดแล้วมีแต่เหลนคนเดียวเหลนก็แก่มากแล้ว
มีแต่ อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วญาติเยิดไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มี
สิ้นราชวงศ์เลยเนาะ
สิ้นแล้วสิ้นแล้ว รู้จักซีซีไหม
ไม่รู้จัก
เอลิซาเบธ ซีซี ไม่เป็นไรนั่นแหละจักรพรรดินีของที่นี่ของออสเตรีย
อืม
ไม่ไม่ใช่ราชินีนะ
เป็นจักรพรรดิ
แต่จะเป็นจักรพรรดินี กับฟรานโจเซฟ
เดี๋ยวนี้หลายๆประเทศนะหมดเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาก็มีเอ่อ government อะไรนะ มีเอ่อ
เขาเอาออกหมด
นายกอะเนาะ
ใช่
นายก
อ่ เหมือนกับอ่า president
ใช่ president อ่าใช่ใช่
เอาออกหมด เอาเอาไอ้ Royal Family ยุบเขาก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกเขาก็ยุบนั่นแหละเขาก็
ยุบอ่าคือแบบไม่มีไม่มีเอ่อเอ่อ
เขา เหมือนเหมือนมีก็อยู่นั่นแหละ แต่ไม่ได้มีอำนาจอะไร
เออไม่มีอำนาจอะไรไง
ใช่
อ่า ก็เหมือนบ้านเราตอนนี้ไง มันก็ ไม่มีอำนาจอะไรมากมายนอกจากนายกทั้งนั้นนะ
มัน มันทำให้ ทำให้ตกต่ำเนาะ
ใช่ ถึงถึงจะมีราชวงศ์แต่ก็ดูเออดูแลด้วยนายกมะ
ใช่ไม่มี
นายกดูแล ไม่ใช่ราชวงศ์มานั่งดูแล
ใช่ ใช่
เออ
ราชวงศ์ก็
คือแบบว่าเหมือนกับตัวหัวโขนอยู่อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาดีๆนะคือแบบไม่ได้ไม่ได้ว่านินทานายแต่คือแบบมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ไม่พูดพูดตามพูดตามความจริง
พูดตามความเป็นจริงเนาะ
และอีกอย่างหนึ่งราชวงศ์ก็ไม่ได้อู้ยน้ำน้ำน้ำ
วายหนาว
น้ำตกน้ำตก เพราะว่าราชวงศ์ก็ ไม่รู้นะ
ใช่ก็ออกไปเปิดงานนู่นนี่นั่นแค่นั้นเองไม่เห็นดูแลเลยว่าเออตรงนั้นไอ้ไอ้ไอ้ประชาชนเดือดร้อนอะไรบ้าง
ตั้งแต่ ไม่ไม่ไม่เขาไม่เดี๋ยวเขาจะบอกไม่ใช่หน้าที่ของเขา
อ่า ก็นั่นน่ะสิไม่รู้จะมีไว้เพื่อไง
เออ ก็มีเอาไว้ สวยงาม
เออประดับว่าโอเคบ้านเรายังมี
<chuckles> ยังมี monarchy ก่อนอยู่เนาะ
เอ่อจากจาก จากเอ่อจักรีวงศ์อยู่
ใช่ ที่จริงที่จริงไม่มีก็ได้นะ เพราะในหลวงไม่อยู่แล้วอะ
ใช่ไม่มี